คุณเขา คุณเขาเอาไม้กวาดพี่ขึ้นไปทำไมอ่ะพี่กวาดอยู่ แน่ เฮ้ย คุณเขาเอาขวาดพี่ไปทำไม เออ พี่เรียนอยู่นะ เฮ้ยเอาอีกแล้วนะ
เด็กๆ วันนี้มามีมีขนมมาฝากนะ แทนแทน
ว้าวเจนนี่ยุกตา
ว้าวมามีมีเยลลี่ลูกตา แต่ว่าอืมมันมีเยลลี่ลูกตาแค่อันเดียวนะ เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ หนูสองคนแบ่งกันกินดีไหมจะได้กินทั้งสองอัน ดีไหมครับ
ได้
อ่า
รถเบรก
อ่ะกินเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะไปหลังบ้านก่อนนะแป๊บนึงนะครับ
คุณเขาเรามาแบ่งกันกินนะ คุณเขากินด้วยกันสิ โน่ เฮ้ยคุณเขา เอามาเนี่ยโอ้ โน่ เอามาเนี่ย เอามาเนี่ย เอามาเนี่ยไม่ให้กินหรอก ให้กินหรอก
น้องนายทำอะไรน้องลูก
น้องอ่ะไม่แบ่งขนมหนู
ไม่แบ่งแล้วทำไมขนมไปอยู่กับหนูสองอัน หนูอ่ะไม่แบ่งน้องใช่ไหม
ไม่ใช่มามี น้องอ่ะไม่แบ่งหนู
เฮ้ย น้องนายนี่ น้องนายอ่ะทะเลาะแต่กับน้อง หนูเป็นพี่ หนูก็ต้องแบ่งน้องสิลูกมามีบอกหลายทีแล้วว่าต้องแบ่งน้องแบ่งน้อง เนี่ยทะเลาะแต่กับน้อง
ที่ผ่านมา น้องอ่ะแกล้งหนูตลอดเลย แต่หนูก็ยอมตลอด มันไม่ก็ว่าแต่หนู มันไม่ไม่รักหนูใช่ไหม มันไม่ยอมเอียงหนูไม่กินก็ได้